แน่นอนร้านนี้ ร้านนี้หอมแน่นอนที่กินลำกิน เอามากินข้าวแล้ว กินข้าว ผัดกะเพราผัดกะเพรา โอ้มีผัดกะเพรา มีส้ม อร่อยใช่ไหม มีส้มนครชัยศรี มีส้มโอนครชัยศรีแล้วก็มีส้มเชียงใหม่แล้วก็มีหมอนเขาเรียกอะไรนะ ทองม้วนทองม้วนแล้วก็มีผัดกะเพราอร่อยอร่อย เชิญจ้ะวันนี้เจ้าภาพมีหลายคน วันนี้เจ้าภาพมีหลายเจ้าเชิญจ้ะมาพี่เดือนมา กินข้าวก่อนแล้วกินข้าวก่อน ให้เวลากินข้าวเดี๋ยวจะได้เต้นต่อยาวเลยทีนี้ เต้นต่อยาวเลย เต้นต่อเลยยาวเลยนะจ๊ะ ผัดกะเพราจ้ะมา